TikTok Shop Creator รีวิวสินค้าอย่างไรให้ AI รัก ห้ามพลาดคลิปนี้นะ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 ตรงนี้มีปุ่มอะไรนะครับ ก็กดให้หมดนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปที่สตอรี่ของคุณเพื่อส่งต่อความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆ และติดตามช่องนายตุ๊กนะครับ ช่องนี้มีแต่สาระแน่นๆนะครับ เพื่อนๆเลยให้เพื่อนๆอ่ะมาเริ่มต้นกันนะครับ อยากเป็นลูกรักนะครับ ให้กับ AI รักเมื่อเรารีวิวสินค้าต้องทำยังไง 1 นะครับ ออกหน้ากล้อง 2 ครับ ไม่ต้องออกหน้ากล้อง 3 ใช้เสียงตนเอง 4 รีวิวออกหน้ากล้องแล้วก็ใช้เสียงตนเอง 5 รีวิวไม่ต้องออกหน้ากล้อง ใช้เสียงตนเอง 5 วิธีนี้นะครับ จะทำให้คุณเป็นลูกรักของ AI เพราะอะไรเพื่อนๆเคยเห็นฟีเจอร์นี้ไหม ทั้งบัญชีส่วนตัวและบัญชีธุรกิจนะครับ ฟีเจอร์นี้นะครับ ฟีเจอร์นี้การตรวจสอบนะครับ การตรวจสอบลิขสิทธิ์ของเสียงวิดีโอ นั่นแปลว่าวันนี้ TikTok เนี่ย TikTok Shop เนี่ยเขาซีเรียสเรื่องของการใช้เสียงเพลง นั่นแปลว่าถ้าวันนี้ใครที่ยังเป็นสีเทาแบบนี้ แล้วคุณใช้บัญชีส่วนตัว คุณใช้บัญชีส่วนตัวนะ คุณจะต้องไปเปลี่ยนครับ ไปกดเปิดให้เป็นสีแบบนี้ครับ และอย่าลืมกดเปิดข้างบนด้วย แต่คุณต้องกดเปิดแบบนี้ บัญชีส่วนตัวคุณต้องเปิดแบบนี้ แต่ถามว่าแล้วบัญชีธุรกิจต้องเปิดไหม บัญชีธุรกิจไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นก็ได้ เพราะว่าบัญชีธุรกิจถูกตรวจสอบด้วยฟีเจอร์ของบัญชีธุรกิจอยู่แล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องเข้าใจเรื่องนี้ว่านะครับทำไมผมถึงบอกว่าคุณต้องใช้ 5 เทคนิคที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ใช้เสียงตนเองออกหน้ากล้องไม่ออกหน้ากล้องนะครับ ใช้เสียงของตนเองนะครับ ออกหน้ากล้องนะครับ ใช้เสียงตนเองพูดไม่ออกหน้ากล้อง แล้วก็ใช้เสียงของตนเองพากย์เห็นไหมครับ เพราะนี่แหละคือเหตุนี้เลย คุณลองไปดูนะครับ ตรงคลิปแรงบันดาลใจ คลิปแรงบันดาลใจอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับ คลิปแรงบันดาลใจ ใครเคยเห็นคลิปแรงบันดาลใจบ้าง คุณลองเข้าไปดูครับที่คลิปแรงบันดาลใจ คลิปแรงบันดาลใจที่มียอดวิวหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่มีใช้เสียงเพลงเลย เป็นเสียงที่เจ้าของแบรนด์นักรีวิวครีเอเตอร์อินฟลูเอนเซอร์เขาออกมาพูดแล้วก็พากย์ใช้เสียงตนเองหมดเลย นั่นแปลว่าถ้าคุณอยากเป็นลูกรักของ AI จากการที่คุณมารีวิวสินค้าเนี่ย คุณต้องใช้เสียงของตัวคุณเองครับ จะออกหน้ากล้องก็ได้ ไม่ออกหน้ากล้องก็ได้ แต่คุณต้องใช้เสียงของตัวคุณเอง นะครับ นี่แหละคือหัวใจทำไมคนพวกนี้เขาถึงมาได้ไกล พวกเราไม่กล้าไง เราไม่กล้าวันแรกเนี่ยที่เราไม่กล้าทำ ไม่เป็นไร แต่เราต้องเริ่มเรียนรู้ครับ และเราก็ต้องเริ่มที่จะฝึกฝน อยากขายของได้ ต้องเปลี่ยนแปลงจากความคิดก่อนนะครับ และ สิ่งที่ทุกคนควรเลิกทำคือ 1 เลิกเชื่อได้แล้วว่า คุณใช้เพลงฮิต เพลงกระแส เพลงยอดนิยมนะครับ มันจะช่วยทำให้คุณนะครับ มียอดขายใน TikTok Shop ได้ เพราะ TikTok เขาซีเรียสเรื่องของเสียงเพลงมาก คุณยังเชื่อเรื่องนี้อยู่ไหม ก็เขามีฟีเจอร์เมื่อกี้ไง ฟีเจอร์นี้ไง การตรวจสอบนะครับ การตรวจสอบลิขสิทธิ์ของเสียงวิดีโอ นั่นก็แปลว่าเสียงเพลงเนี่ย ที่มันเป็นลิขสิทธิ์เนี่ยโดนตรวจสอบหมด ต่อให้คุณไป cover ไปก็แล้วแต่ เมื่อวันหนึ่ง AI มันเก่งขึ้นมันฉลาดขึ้นครับ มันตรวจสอบได้หมด แล้วถ้ามันเจอว่าคลิปคุณมันมีเสียงเชิงพาณิชย์ที่เขาห้ามใช้ คุณก็โดนแบนอยู่ดี แต่ประเด็นคือคุณไม่รู้ไงว่าทำไมว่าแบนตอนไหนอะไรยังไง เพราะคุณไม่เคยไปตรวจสอบคลิปย้อนหลัง แต่พอคุณไปตรวจสอบคลิปย้อนหลัง อ้าว คลิปนี้ทำไมเสียงหายไปทำไมโดนปิดเสียง นั่นแหละครับ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่า คุณไม่ควรใช้เสียงเพลงฮิต เพลงกระแส เพลงยอดนิยม แต่คุณควรที่จะทำอะไรครับ คุณควรจะใช้เสียงพากย์ของตัวเอง เลี่ยงการโดนตรวจสอบเสียงเพลงเชิงพาณิชย์ไปเลยครับ รับรองว่ายังไง คุณทำวันแรกมันไม่ได้ดีที่สุดหรอก แต่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันเก่งเอง ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก คุณเกิดมาวันแรกเนี่ย คุณดูดนมแม่เป็นไหม ไม่เป็นครับ พยาบาลหมอต้องฝึกก่อน เหมือนกันครับ วันนี้เรารีวิวไม่เก่ง เราทำคลิปไม่เก่ง ก็ต้องฝึก ใครไม่เก่งอยากเรียนรู้มาเรียนรู้ด้วยกัน ผมมีคอร์ส 999 เนาะนะครับ เรียนทุกอย่างที่ นักออนไลน์อยากเป็นนะครับ ใครอยากรู้ว่า เรียนอะไรหน้าโปรไฟล์ผมมีนะครับ ไปดูที่คลาสเรียนได้เลยนะครับอ่ะฝากแชร์และติดตามช่องตุ๊กด้วยนะครับ อย่าลืมนะ